เลี้ยงควายพี่น้องเอ้ยช่วยจะตีหลังมันไหม จะตีหลังมันเด้อ
มึงมึงแม่มันตีห้าตบมือละละ พูดปะ มาปะ มาคอกคุณ อย่าตัวเพื่อคอกมาแค่แล้วก่อนกินหยาก่อน เออกินหยาเพื่อนค่ะ พูดให้น้องเออตีตีตายเลยแม่ เด้อกดเอวเอื้อยพี่ มันตกมาหัน
จะได้ไอ้มี่มาเอา
เอ้ยมี่เอ้ยมี่ ไอ้มี่ขึ้นมา ตกยา ไอ้มี่ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวมี่ขึ้นมา ยา เอาเอา ยา ที่ยาเพียงเอื้อยยังยา
<laughs> มันยังแหละลูก
มันอยากลง
อยากลง อยากลงแล้วจะหน่อยไอ้มี่มาฮะ
เอาเอาอยากขึ้น เอาอยากขึ้นท่านเพื่อนอยากลง
ถ้าข้าวเดียวจะหน่อยไอ้มี่มา
ที่ยากจังบน
หิบเขี้ยวลูกหิบเขี้ยว เวลากลัวย่างไปแล้วมัน อันนั้นเด้ปล่อยมันโลดลูกนะฮะนะ ป้ามันโลดนะมันย่างมาเอง พี่มาเอาน้องลงพี่
เอาอยากขึ้น เพื่อนอยากลง อยากขึ้นอยากลงอยู่ ให้อยากขึ้นได้ บ๊ายบาย ไปไป น้ำอย่าลงมาเด้อ น้าแม่พี่
ยืนนี่นี่นะ
ไอ้ไปเปิดงัวก่อน
ยืนนี่นี่เลยลูก
ไปเปิดงัวมาก่อน จับดีเด้อนางแม่ จมหยวมจมหยวม จมหยวม จมหยวม บ๊ายบาย ไป ไป
อย่าลงไปได้ลูกอย่าลงไป แมนแมนบ่ลง มา แมน อย่าลงไปนะกล้วยแม่ใหญ่มาแล้วฮะ อย่าลงไปแม่ว่าวนะขึ้นมา อันนั้นแหละบัดอ้ายเอาขึ้นหลังกล้วยเจ้าคือบ่ขึ้น
วันนี้อยากลงวันนี้อยากขึ้นแล้วบัดนี้
อืม มาไว้ไป
เอ็ม บ้ามึงบัดนี้อยากขึ้นแหละ
ย่างมาพี่เจ้าฮะ ย่างมาย่างมา บ่ไปไล่มันได้ เออ เออ ขึ้นมาขึ้นมาฮัม
มันโซ่ช่วยขึ้นได้ไหม
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาหาแม่พี่ไว้ไว้
มันขึ้นไหน พี่แผ่นมันอยากลงบัดนี้
อันว่าวให้ขึ้นมันเพิ่นบ่ขึ้น
ช่วย
มันชนหัวมึงเดี๋ยวหน่อยฮะ อยู่เด้ออีดำเด้อ
เลิก
พากันหากินหญ้าเด้ออย่าไปอย่าไปพี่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 แม่แม่สิขึ้นมาพี่ประหลัดกล้วยยัน ขึ้นมาทางบ่มีน้ำพี่อย่าไล่มันไปอย่าไล่มันไป แม่ประหลัดมันก่อน หากินหญ้าอยู่หันแหละ นั่นแหละมึงพามันไหลเห็นไหม บอก ลัดหนาให้มันกลับคืนไปกู อย่ามันไปกินเข่านี่ กลับคืนแม่อีดับกลับคืนแม่ กลับคืนกลับคืน กลับคืน เอาแล้ว